หนังสือ พ่อสอนลูกของทวีบุญญเกต ให้เสียงอ่านโดยศราวุธ ชัยดี ปีนังวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2499 บูลูกรัก เมื่อวันที่ 15 เดือนก่อนพ่อได้เขียนสอนเรื่องต่างๆมารวม 6 หัวข้อ ในฉบับนี้พ่อจะได้สอนถึงเรื่องอื่นต่อไป ซึ่งแต่ละข้อที่พ่อสอนมานี้เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้น ถ้าลูกปฏิบัติได้ตามคำสอนของพ่อจนครบถ้วน ก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนดี จะเป็นที่รักใคร่นับถือของคนทั่วไป จึงขอให้อ่านคำสอนของพ่อด้วยความรอบคอบ 27 ไม่เป็นคนกินเหล้าเมาหยำเปจนครองสติไม่อยู่และติดเป็นนิสัย เหล้าเป็นน้ำเมาจัดอยู่ในจำพวกของเสพติด มีทั้งคุณและโทษ ถ้าเรารู้จักกินคือกินแต่น้อยแต่พอควร และกินเป็นครั้งคราวในโอกาสที่ควรกินแล้วก็เป็นคุณ เช่นทำให้เลือดฉีดแรง ช่วยทำความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย ช่วยเยียวยารักษาโรคบางอย่าง และทั้งเหล้ายังเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในทางสังคมอีกด้วย เพราะในสังคมทุกแห่ง ในวงเล็บสังคมของผู้ชาย ต้องมีการเลี้ยงเหล้ากันทั้งนั้น แม้แต่การกินเลี้ยงในทางราชการ เขาก็มีการเลี้ยงเหล้ากันทุกครั้ง หรือถ้าจะพูดว่ามีการสังคมที่ไหน ก็มีการกินเหล้ากันที่นั่น ก็ดูจะไม่ผิดนัก แต่ถ้าเรากินมาก คือกินจนมึนเมาครองสติไม่ได้ และกินจนติดเป็นนิสัยแล้ว การกินนั้นก็เป็นโทษ และเป็นโทษที่ร้ายแรงด้วย เข้าตำราที่ว่าเหล้ากินคนไม่ใช่คนกินเหล้า ฉะนั้นเขาจึงได้จัดให้การกินเหล้าเป็นอบายมุขชนิดหนึ่ง เพราะคนที่กินเหล้าเป็นอาจินจนติดเป็นนิสัย และกินจนมึนเมาครองสติไม่ได้นั้น ได้ชื่อว่าคนขี้เมา จะเป็นที่รังเกียจแก่สังคมที่ดีทั้งหลาย และจะเป็นที่ดูถูกเหยียดหยามแก่คนทั่วไป เพราะคนที่เมาเหล้าก็เปรียบประดุจคนบ้า สามารถประกอบกรรมชั่วได้นานาประการโดยไม่รู้สึกตัว เช่นคนที่พูดน้อยก็กลายเป็นคนพูดมาก คนขี้ขลาดก็กลายเป็นคนกล้า คนที่กล้าอยู่แล้วก็กลายเป็นคนห้าว ชนิดเห็นช้างเท่าหมู คนที่มีสติรอบคอบก็กลายเป็นผู้ขาดสติสัมปชัญญะ คนที่ขี้อายก็กลายเป็นคนหน้าด้าน คือเห็นผิดเป็นถูกไปหมด เมื่อคนกินเหล้าจนมีสติผันแปรผิดไปจากธรรมดาเช่นนี้ ก็ย่อมทำการใดๆได้ทุกอย่างด้วยความมึนเมา ซึ่งคนธรรมดาเขาไม่กล้ากระทำกัน ข้าราชการที่ต้องถูกออกจากงานก็ดี หรือคนที่ต้องติดคุกติดตารางก็ดี มีสาเหตุสืบเนื่องมาจากการกินเหล้าเมาจนครองสติไม่ได้ก็มีอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย ผัวเมียที่ต้องโกรธและถึงกับต้องหย่าร้างกัน ก็เพราะความเมาก็มีอยู่มากคู่ ตลอดจนคนที่ต้องประสบอุปัทวเหตุหรือถึงตายเพราะเหล้าก็มีอยู่นับไม่ถ้วนหรือจะพูดว่ามีอยู่ทุกๆวันก็ว่าได้ และด้วยเหตุว่าความไม่ดีของเหล้ามีมากประการด้วยกันชนี้ในทางพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงได้จัดเอาการกินเหล้าเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งในศีลห้านอกจากนั้นแล้วพวกนักเลงเหล้าส่วนมากยังมีอายุสั้นอีกด้วยเพราะการกินเหล้ามากนั้นเป็นการทำลายสุขภาพและเป็นการทอนชีวิต ยิ่งกินมากสุขภาพก็ยิ่งเสื่อมทรามลงมากและตายเร็วน้อยนักที่จะปรากฏว่านักเลงเหล้าจะมีอายุยืน พ่อขอสรุปโทษของการกินเหล้าเมามายจนครองสติไม่ได้ให้เห็นดังนี้ 1. สุขภาพเสื่อมทรามและตายเร็ว 2. เสียทรัพย์อาจถึงกับต้องเป็นคนขัดสนยากจน 3. เป็นที่ดูถูกของคนทั้งหลายและเป็นที่รังเกียจของสังคมที่ดีทั่วไป 4. เห็นผิดเป็นชอบอาจทำการใดๆอันเป็นการผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองเช่นอาจถึงกับฆ่าคนตายก็ได้ซึ่งก็มีอยู่บ่อยๆ และจะต้องติดคุกติดตารางในที่สุด 5. เสื่อมเสียเกียรติ 6. อาจประสบอุปัทวเหตุหรืออาจถึงตายได้อย่างง่ายโดยไม่รู้ตัว 7. ขาดสติสัมปชัญญะจะทำอะไรก็มักผิดพลาด 8. เป็นที่ตำหนิของทั้งทางโลกและทางธรรม 9. ไม่มีใครเชื่อถือและกล้าให้ความไว้วางใจ 10. ทำให้เสื่อมความนิยมและความรักใคร่ของเพื่อนฝูงและผู้ที่อยู่ในความปกครอง 11. จะทำงานให้ก้าวหน้าเป็นใหญ่เป็นโตไม่ได้ เหล่านี้จัดเป็นโทษของการกินเหล้าเมาจนครองสติไม่ได้ทั้งนั้น ลูกเป็นลูกผู้ชายจึงต้องสังวรในข้อเหล่านี้ไว้ให้มาก และในความเห็นของพ่อนั้นเหล้าให้โทษมากกว่าให้คุณ แต่เมื่อเราเป็นผู้ชายก็ต้องกินเหล้าบ้างเพื่อการสังคม แต่จงอย่ากินให้เข้าลักษณะกินจนติดและกินแล้วเมาจนครองสติไม่ได้เป็นอันขาด ในระหว่างที่ลูกเป็นเด็ก ยังอยู่ในวัยการศึกษาเล่าเรียนนี้เหล้าจะไม่เป็นประโยชน์แก่ตัวลูกเลยมีแต่จะเป็นโทษอย่างเดียว ฉะนั้นพ่อจึงขอห้ามอย่างเด็ดขาดต่อเมื่อลูกโตขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ออกทำงานทำการมีรายได้ของตนเอง และสามารถปกครองตัวเองได้และต้องมีการสมาคมแล้วจึงควรกินเหล้าบ้างแต่ต้องกินให้เป็นคือต้องรู้จักประมาณตนอย่ากินให้ติดและอย่ากินให้เมาทั้งอย่ากินจนพร่ำเพรื่อทุกเมื่อเชื่อวันชนิดเย็นกินกินเพราะการกินทุกๆวันนั้นจะทำให้เป็นคนติดเหล้าแล้วก็จะกลายเป็นคนขี้เมาในภายหลัง แต่การกินเหล้านั้น ควรกินต่อเมื่อถึงโอกาสที่ควรกิน เวลากินก็ต้องสำรวมกิริยาวาจาเป็นพิเศษและให้มากยิ่งขึ้นกว่าธรรมดา เพราะคนที่กินเหล้านั้นแม้จะไม่เมาแต่ถ้าเราทำอะไรผิดไปจากธรรมดาแม้จะพูดมากไปเขาก็จะหาว่าเราเมาต้องพูดแต่น้อยต้องมีความสงบเสงี่ยมเพิ่มมากขึ้นกว่าปกติ แม้เราจะกินสักแก้วเดียวก็ตาม แต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวให้มีสติอยู่เสมอ ถ้าเรารู้สึกตัวว่าจะเมาแล้ว คือมีอาการผิดปกติ หรือมีความรู้สึกผิดไปจากธรรมดา เช่นวิงเวียน หัวใจเต้นแรงคล้ายจะเป็นลม มีความกระอักกระอ่วนอะไรเช่นนี้เป็นต้น นั่นแปลว่าเราเริ่มจะเมาแล้ว ต้องอย่าทันปล่อยให้เมาได้ เมื่อมีอาการเช่นนี้ขึ้นแม้แต่น้อย เราจะต้องเลิกกินทันที แล้วรีบกลับบ้าน เพื่อไม่ให้เสียจรรยา เพราะถ้าเราอยู่ต่อไปก็อาจถึงกับอาเจียนได้ ที่พ่อแนะวิธีกินเหล้ามานี้ก็เพราะเห็นว่า ในสังคมทุกแห่งเขาเลี้ยงเหล้ากันทั้งนั้น และต่อไปเมื่อลูกเป็นผู้ใหญ่ปกครองตนเอง และได้ทำงานทำการแล้ว ถ้าลูกจะต้องสมาคมกับเพื่อนฝูง ถ้ากินเหล้าโดยไม่รู้จักประมาณตนแล้ว ก็จะมึนเมาได้ง่าย และการกินเหล้าครั้งแรกเป็นของสำคัญที่สุด ถ้าเราลงปล่อยตัวให้เมาได้ครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะเมาได้เรื่อยๆไป และจะติดเป็นนิสัย ฉะนั้นเพื่ออนาคตของลูก เพื่อความสุขความเจริญ และเพื่อเกียรติยศและชื่อเสียงของลูก พ่อจึงขอสอนว่า จงอย่ากินเหล้าให้ติด และอย่ากินให้มึนเมาเป็นอันขาด แต่ต้องกินแต่น้อย และเวลากินก็ต้องค่อยๆจิบทีละน้อย ไม่ใช่ดื่มอย่างดื่มน้ำ ให้รู้จักประมาณตน กล่าวคือ พอเรารู้สึกตัวว่าจะเมาโดยเริ่มมีอาการแปลก หรือมีความรู้สึกผิดปกติเมื่อใดแล้ว จงเลิกกินทันที ไม่ควรกินต่อไปอีกแม้แต่หยดเดียว แล้วให้รีบกลับบ้าน เพราะถ้าขืนทนนั่งอยู่ต่อไป อาจอาเจียนออกมา ทำให้เสียกิริยาได้ ถ้าเรากินได้พอเป็นพิธีเพื่อการสังคมสักหนึ่งแก้วหรือสองแก้วเป็นอย่างมากแล้วเป็นดีที่สุด 28 ไม่เป็นคนเกะกะ เกกมะเรก อันได้ชื่อว่าเป็นคนพาลหรือทำตัวเป็นนักเลง ความจริงในหัวข้อเรื่องนี้ไม่น่าจะต้องอธิบายกันมากนัก เพราะเป็นที่รู้กันอยู่ดีแล้วว่า คนพาลนั้นไม่มีใครชอบ และเป็นที่รังเกียจของสังคมที่ดีด้วย จึงขออธิบายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คนที่เกะกะเกกมะเรกมีนิสัยพาลนี้ โดยมากมักจะเป็นมาแต่กำเนิดโดยสันดาน แต่คนที่มีนิสัยดีๆสุภาพเรียบร้อยก็อาจมีนิสัยพาลได้เหมือนกัน ในเมื่อถูกแวดล้อมหรือมั่วสุมสังคมด้วยกับคนพาลและคบพวกที่เป็นพาลไว้เป็นเพื่อน คนพาลที่ชอบเกะกะหาเรื่องคนและทำตัวเป็นนักเลงนี้ โดยมากมักเป็นผู้ที่ไร้การศึกษา อย่าลืมว่าเมื่อเราไม่ชอบให้คนอื่นเข้ามารังแกเราอย่างไร เราก็ต้องไม่ไปเกะกะเกเร และรังแกพาลหาเรื่องคนอื่นเขาอย่างนั้น เรามีความรู้สึกไม่พอใจ ในเมื่อเราถูกรังแกอย่างไร คนอื่นเขาก็จะมีความรู้สึกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจงอย่าทำตัวเป็นนักเลง อย่าเป็นคนเกกกาเกกมะเรก อันได้ชื่อว่าเป็นคนพาล และในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยง อย่ามั่วสุมคบค้าสมาคมกับคนพาลเป็นอันขาด เพราะเราอาจได้นิสัยพาลมาโดยไม่รู้ตัว และคนอื่นอาจหาว่าเราเป็นคนพาลไปด้วยก็ได้ และข้อสำคัญที่สุด เมื่อคนพาลไปที่ใด ก็มักจะมีเรื่องขึ้นที่นั่น และเมื่อเราอยู่ในที่นั้น ก็จะได้รับภัยและความเดือดร้อนไปกับเขาด้วย 29 ไม่เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่าย และไม่เป็นคนขี้ระแวงสงสัย เห็นคนอื่นเป็นศัตรูจนกว่าจะแน่ การเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ปกครองคนที่ดี ให้มีคนนิยมรักใคร่นับถือนั้น จะต้องมีอุปนิสัยและคุณสมบัติดีหลายอย่าง อาทิเช่น มีความยุติธรรม มีใจเมตตากรุณาโอบอ้อมอารี ไม่อิจฉาพยาบาท รู้จักวางตัว ไม่เย่อหยิ่งจองหอง มีวาจาสัตย์ ไม่เสียในเรื่องการเงิน กล้ารับผิดชอบ ไม่หูเบาเชื่อคนง่าย อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นการหนักแน่นไม่หูเบาเชื่อคนง่าย จึงนับว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญอันหนึ่งของผู้ใหญ่ หรือของผู้ปกครองที่ดี การเชื่อคนง่ายย่อมเป็นที่มาซึ่งความไม่ยุติธรรม และการแตกความสามัคคี และความยุติธรรมเป็นหัวใจของการปกครอง ฉะนั้นเมื่อคนเราลงขาดความยุติธรรมเสียแล้ว ก็จะปกครองคนให้ได้รับความรักใคร่นิยมนับถือไม่ได้ ฉะนั้นการหูเบากับความยุติธรรมจึงมีส่วนเกี่ยวโยงถึงกัน คนเรานั้นแม้จะมีใจยุติธรรมอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายแล้ว ก็จะทำให้ขาดความยุติธรรมได้ เช่นเวลามีใครมาฟ้องเรา หรือพูดจาให้เราฟังอย่างไร เราก็เชื่อเขาทันที โดยไม่ได้ไตร่ตรอง และพิจารณาสอบสวนให้รอบคอบเสียก่อน เข้าทำนองเชื่อคนง่าย คนที่เชื่อคนง่ายเช่นนี้เรียกว่าคนหูเบา และเมื่อเชื่อแล้วก็จะเกิดยึดถือ หรือยึดมั่น และมีอุปาทานขึ้น อันเป็นเหตุให้ขาดความยุติธรรมได้ ยกตัวอย่างเช่น คนใช้คนหนึ่งในบ้านของเรา มาฟ้องร้องกล่าวโทษคนใช้อีกคนหนึ่ง ซึ่งไม่ถูกกันว่าเป็นคนเกียจคร้าน มือไวใจเร็วไม่ควรจะไว้วางใจ โดยเขาพยายามพูดจาหวานล้อม ให้เราเห็นว่าเขาพูดด้วยความหวังดี ด้วยความเคารพรักใคร่และกตัญญู อะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็เชื่อในทันที โดยไม่ได้สอบสวนให้ถ่องแท้เสียก่อน เมื่อเราเชื่อเช่นนี้ เราก็จะมีอคติ หรืออุปาทานยึดมั่นเห็นตามไปด้วย แล้วก็จะเริ่มระแวงสงสัย ขาดความไว้วางใจ คอยจับผิดอยู่ตลอดเวลา และถ้าบังเอิญของในบ้านเกิดหายขึ้น หรือคนใช้คนที่ไม่ถูกกันกลั่นแกล้ง หวังให้ร้ายคนใช้คนที่เราระแวงสงสัยแล้ว เราก็เชื่อว่าคนใช้คนที่ถูกฟ้องนั้นเป็นคนเอาไปจริงๆเพราะเรามีอุปาทานยึดมั่นเสียแล้ว และเราก็จะปรักปรำลงโทษคนใช้คนนั้นโดยไม่ได้ไต่สวนให้รอบคอบ เช่นนี้เรียกว่าหูเบาแล้วเราก็จะขาดความยุติธรรมและได้ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้ปกครองคนที่ดีไม่ได้ ฉะนั้นการเป็นคนหูเบานี้จึงให้โทษเป็นอย่างมาก นี่เป็นแต่เพียงตัวอย่างที่พ่อยกมาสมมุติให้ดูเพื่อให้เห็นและเข้าใจถ้าหากเราต้องปกครองคนเป็นจำนวนมากด้วยแล้วการหูเบาก็จะเป็นทางนำมาซึ่งความเสียหายอย่างมากให้แก่ตัวเราได้ เมื่อการหูเบาเป็นโทษและมีความเสียหายดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้นเช่นนี้ลูกก็ต้องทำตัวให้เป็นคนหนักแน่นไม่หูเบาเมื่อได้ยินอะไรมาก็ให้ฟังหูไว้หูกล่าวคือเมื่อมีใครมาเล่าอะไรให้ฟังหรือมีใครมาฟ้องร้องอะไรต่อเราก็ควรเพียงแต่รับฟังไว้เท่านั้นอย่าเพิ่งไปเชื่อเข้า แล้วให้พิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบและสืบสวนข้อเท็จจริง ว่ามีความจริงตามที่เราได้ยินมาเป็นอย่างไร ถ้าเรายังสอบสวนข้อเท็จจริงไม่ได้หรือยังไม่แน่ใจหรือยังไม่เห็นหลักฐานหรือยังไม่มีพยานมายืนยันให้เห็นเท็จจริงจนแจ่มกระจ่างแล้ว เราก็อย่าเพิ่งเชื่อเพราะการฟ้องร้องนั้นอาจมีการกลั่นแกล้งกล่าวหาหรือนำมาเล่าให้ฟังด้วยความเข้าใจผิดหรือโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ฉะนั้นพ่อจึงได้สอนว่าเมื่อใครเล่าอะไรให้ฟังก็ให้ฟังหูไว้หูแล้วให้เอาคำบอกเล่านั้นมาคิดมาวิจารณ์มาสอบสวนค้นคว้าหาเหตุผล มาตั้งเป็นข้อสังเกตไว้แล้วใช้ความรอบคอบสืบสวนจนได้ข้อเท็จจริงโดยแจ้งชัดแล้ว จึงค่อยเชื่อนั่นเอง คราวนี้พ่อจะพูดถึงเรื่องไม่เป็นคนขี้ระแวงสงสัยหรือเห็นคนอื่นเป็นศัตรูจนกว่าจะรู้แน่ซึ่งข้อนี้ก็นับว่าสำคัญเหมือนกัน และเป็นหลักที่สำคัญอันหนึ่งของการปกครอง มีความสำคัญเท่าๆกับการไม่เป็นคนหูเบาเชื่อคนง่ายเพราะมันอาจทำให้เสียความยุติธรรมได้เช่นเดียวกัน คนเราลงได้ระแวงสงสัยเห็นคนอื่นเป็นศัตรูไปเสียหมดแล้ว ก็จะมองกันด้วยสายตาจับผิดอันปราศจากความเป็นมิตรและเมื่อความระแวงมีมากขึ้นอุปาทานก็จะมีมากขึ้นเป็นเงาตามตัวแล้วในที่สุดก็จะเป็นศัตรูกันอย่างเปิดเผยเช่นเราเห็นคนเขายืนคุยกันอยู่และหันหน้ามาทางเราเราก็อาจนึกระแวงว่าเขาคงจะว่าเราหรือนินทาเรากระมัง แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกไม่พอใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามีความผิดหรือมีข้อบกพร่องอยู่ในตัวของเราความระแวงก็มักจะมีมากกว่าธรรมดาเข้าตำราวัวสันหลังหวะ และจะเริ่มระแวงครั้นเมื่อเห็นเขาพูดคุยกันบ่อยครั้งเข้าความระแวงสงสัยก็จะมีมากขึ้น และชักจะเห็นเขาเป็นศัตรูขึ้นมาเราจะเริ่มมีใจเป็นอกุศล เริ่มเจือนกับเขาแล้วในที่สุดก็มองเขาด้วยสายตาอันไม่เป็นมิตร อาจถึงต้องแตกกันและเป็นศัตรูต่อกันจริงๆก็ได้ หรือเราเห็นใครเขาทำอะไรที่ขัดต่อความคิดเห็นของเรา หรือเห็นเพื่อนคนหนึ่งห่างเหินเราไป หรือเห็นเขาไปคบค้าสมาคมกับคนที่เราเกลียดเข้า เราก็จะเกิดความระแวงสงสัยเขาขึ้นมาบ้าง และอาจเห็นเขาเป็นศัตรูไปด้วย เหล่านี้ล้วนแต่นำมาซึ่งการแตกความสามัคคี และเป็นการเพาะเพิ่มศัตรูขึ้นทั้งนั้น ซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดีไม่ควรจะให้มีอยู่ในตัวของลูกเลยเป็นอันขาด ฉะนั้นทางที่ดีแล้วควรมองดูคนทุกคนในแง่ดี และในแง่ที่เป็นมิตรไว้ก่อนเสมอ ถ้าเห็นอะไรเป็นที่ผิดสังเกต ก็ให้ใช้เวลาพิจารณาสอบสวนค้นคว้าหาเหตุผล จนได้ความจริงว่าเขาเป็นศัตรูหรือเขาไม่ชอบเราด้วยเหตุใดโดยแน่ชัด เราจึงค่อยเชื่อ ถ้าลูกยึดหลักดังที่พ่อสอนนี้ไว้เป็นทางปฏิบัติแล้ว ลูกก็จะไม่มีศัตรู 10. ทำอะไรสะอาดมีระเบียบไม่มักง่าย และต้องรวดเร็วว่องไว อีกทั้งต้องเป็นคนตรงต่อเวลา การทำอะไรสะอาดและมีระเบียบนั้น นับว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญและที่ดีอย่างหนึ่งของคนเรา และเป็นการแสดงให้เห็นถึงนิสัยอันดีของเราด้วย โดยมากความสะอาดและความมีระเบียบ สองอย่างนี้มักเป็นของคู่กัน คือผู้ที่ทำอะไรสะอาดก็มักจะทำอะไรมีระเบียบเสมอ ส่วนคนที่ทำอะไรสกปรกและปราศจากระเบียบนั้น นอกจากจะเป็นที่ตำหนิติฉินของคนทั้งหลายแล้ว ยังเป็นการแสดงนิสัยของเราให้คนอื่นเขาสันนิษฐานไปในทางที่ไม่ดีต่างๆอีกด้วย ความไม่มีระเบียบนั้นมีแต่โทษอย่างเดียว ไม่มีทางที่เป็นคุณเลยแม้แต่น้อย ไม่ต้องยกตัวอย่างให้ดูอื่นไกล สมมุติเอาการจัดโต๊ะเขียนหนังสือของลูกมาชี้ให้เห็นก็ได้ ถ้าลูกไม่จัดให้เป็นระเบียบ คือมีอะไรก็กองกองสุมเข้าไว้ ซุกเข้าไว้ หรือยัดใส่ลิ้นชักไว้ ไม่ได้จัดให้เป็นที่เป็นทาง ปล่อยให้โต๊ะสกปรกเต็มไปด้วยฝุ่นละออง มีเศษกระดาษทิ้งไว้เกลื่อนกลาด อะไรเช่นนี้แล้วก็จะรกตาไม่น่าดู เวลาจะต้องการอะไรสักอย่าง ก็ต้องค้นหาจนยุ่งกระจุกกระจุยไปหมด เพราะไม่ได้เก็บให้เป็นระเบียบหรือเป็นที่เป็นทาง เวลาอะไรหายไปเราก็ไม่รู้ หรือถ้าลูกจะใช้ให้ใครมาหยิบของที่ลูกต้องการ เขาก็จะหาไม่พบหยิบไม่ถูก เหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้น และเมื่อเราขาดระเบียบในสิ่งเล็กๆน้อยเช่นนี้แล้ว ต่อไปเมื่อเราเติบโตขึ้น ความไม่มีระเบียบก็จะมีมากขึ้น จนทุกสิ่งทุกอย่างภายในบ้านของเราก็ไม่มีระเบียบไปด้วย บ้านที่ปราศจากระเบียบนั้น เป็นบ้านที่ไม่น่าอยู่ และคนที่ไม่มีระเบียบก็จะเป็นคนที่ดีไปได้ยาก เมื่อความสกปรกและการทำอะไรปราศจากระเบียบ เป็นของไม่ดีดังได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว ก็ต้องหัดให้เป็นคนทำอะไรสะอาดและให้มีระเบียบด้วย เช่นการแต่งตัวก็ต้องแต่งอย่างเรียบๆ ให้มองดูสุภาพและสะอาดตา อย่าแต่งชนิดโลดโผน หรือเห็นใครเขาแต่งอย่างไรเราก็แต่งตามอย่างเขาบ้าง เพราะการแต่งกายบางชนิด จะมองดูไม่สุภาพ การแต่งกายอย่างเรียบๆและสะอาดสะอ้าน ก็เรียกได้ว่าเป็นคนมีระเบียบในการแต่งกาย การเก็บเสื้อผ้าข้าวของและหนังสือหรือสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของเรา ก็ต้องเก็บให้เป็นที่ จัดให้เป็นพวก เป็นหมู่ เป็นประเภท อย่าให้สับสนปะปนกัน เช่นนี้แล้วเมื่อเราหยิบก็ง่าย เมื่อหายก็รู้ จะมองดูงามตา เรียกว่าเป็นคนมีระเบียบ กิจวัตรประจำวันของเราก็จะต้องทำให้ตรงต่อเวลา เช่นนอนเวลาใด กินเวลาใด ท่องหนังสือเวลาใด เล่นเวลาใด ออกกำลังเวลาใด คือเราเคยทำอะไรเวลาใดเราก็ควรต้องทำในเวลานั้น เช่นนี้เรียกว่ามีระเบียบ เตียงนอนและห้องหับของเราก็ต้องดูแลทำความสะอาดอยู่เสมอทุกวัน ของทุกอย่างภายในห้องของเราก็ต้องจัดวางและเก็บให้เป็นที่ เช่นเสื้อผ้าที่ใช้แล้ว จะให้เขาซักก็ต้องวางไว้ที่หนึ่งต่างหากโดยเฉพาะ ส่วนที่ซักแล้วก็ต้องเก็บเข้าตู้ไว้ให้เป็นพวก เกือกเมื่อถอดออกแล้วก็ต้องวางให้เป็นที่ อะไรควรไว้ที่ไหนก็ต้องวางไว้ยังที่ของมัน ให้มองดูสะอาดตา เช่นนี้เรียกว่ามีระเบียบ อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นขอให้ลูกฝึกหัดตัวให้เป็นคนทำอะไรสะอาดและมีระเบียบ ดังคำสอนของพ่อนี้ คราวนี้พ่อจะพูดถึงความมักง่าย คำว่ามักง่ายนี้แปลว่าทำอะไรสะเพร่าไม่ถี่ถ้วน ถือเอาความสะดวกสบายเฉพาะหน้า ขาดระเบียบวินัยที่ดี เช่นหยิบของใช้แล้วก็ไม่เก็บไว้ยังที่เดิมของมัน ถอดเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวแล้วก็กองไว้ที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง ตามความพอใจและความสะดวกสบายเฉพาะหน้า โดยไม่มีระเบียบ กินอะไรก็ปอกเปลือกและคายเมล็ดขว้างทิ้งไปตามหน้าต่างใต้ถุน ให้ดูเกลื่อนรกบ้านไปหมด นึกจะทำอะไรก็สักแต่ว่าทำ คือทำพอให้แล้วและพ้นหน้าไปที เสื้อผ้าที่ถอดออกให้เขาซัก ก็ไม่ตรวจตราให้ละเอียดเสียก่อน ว่าในกระเป๋าเสื้อผ้าที่จะซักนั้น มีเงินหรือเศษสตางค์หรือข้าวของอย่างอื่นติดอยู่บ้างหรือเปล่า เวลาซื้อของเมื่อเขาทอนสตางค์มาให้แล้ว ก็ไม่ตรวจนับว่าการทอนสตางค์นั้นถูกต้องหรือไม่ เวลาซื้อข้าวของก็ไม่ต่อราคา เขาบอกเท่าไหร่ก็ให้เขาเท่านั้น เวลาจะทำอะไรก็สักแต่ทำเอาง่ายๆเขาว่า เช่นนึกจะปัสสาวะที่ไหน ก็ปล่อยไป ไม่ไปทำยังที่ของมัน นึกจะกินอะไรก็ควักกินตักกิน โดยไม่คำนึงว่าของนั้นอาจจะเสียได้ เพราะการกระทำของเรา อะไรต่างๆเหล่านี้เรียกว่าไม่มีระเบียบและมักง่ายทั้งนั้น เป็นนิสัยที่ไม่ดี ผู้ที่เห็นเข้าเขาจะตำหนิได้ ฉะนั้นเมื่อความมักง่ายเป็นสิ่งที่ไม่ดีเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้ลูกพึงสังวรไว้ และอย่าได้ทำอะไรให้ได้ชื่อว่าเป็นคนมักง่ายเป็นอันขาด ต่อไปนี้พ่อจะพูดถึงการทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไว การทำอะไรช้าและอืดอาดนี้ นอกจากจะไม่ทันเพื่อนฝูงแล้ว ยังอาจนำความเสียหายมาสู่ตัวเราได้ ซึ่งพ่อจะขอยกตัวอย่างมาให้เห็นง่ายๆ สมมุติว่าเราจะเดินทางโดยรถไฟ ซึ่งกำหนดออกจากสถานีเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่เพราะความอืดอาดและชักช้าของเรา ถึงเวลาควรแต่งตัวแล้วก็ไม่แต่ง ถึงเวลาควรออกจากบ้านก็ยังมัวทำอะไรหรือไถลอยู่ ในที่สุดเมื่อถึงสถานี รถไฟก็ออกไปเสียแล้ว เราต้องคลาดเที่ยวรถไป ทำให้เสียเวลาและเสียงาน หรืออาจมีอะไรที่เสียมากกว่านี้ก็ได้ วิธีที่จะทำอะไรให้รวดเร็วว่องไวนั้น เราจะต้องมีระเบียบด้วย กล่าวคือต้องหัดตัวของเราโดยตั้งเป็นกฎหรือวางตารางการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของเราไว้ในใจ เช่นว่าเราจะตื่นนอนเวลากี่โมง เมื่อตื่นแล้วเราจะต้องทำอะไรบ้างและอะไรก่อนหลังอย่างไร แล้วเราจะต้องทำตามนั้นจริงๆ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องทำอะไร ก็ต้องทำทันทีไม่ควรผลัด และทำด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ทำอย่างชนิดใจลอย แต่ต้องให้มีสติว่ากำลังทำอะไรอยู่ และอะไรที่ควรทำได้ในวันนี้ ก็ให้ทำเสียในวันนี้ อย่าผลัด เพราะการผลัด การรอนั้น จะทำให้เราเป็นคนเสียระเบียบ จะทำให้เราเป็นคนอืด และเป็นคนแฉะช้ายิ่งขึ้น ลูกจะต้องนึกอยู่ในใจเสมอว่า เราต้องเป็นคนว่องไว เราต้องทำอะไรรวดเร็ว ให้มีสตินึกไว้เสมอ คราวนี้พ่อจะพูดถึงการเป็นคนตรงต่อเวลา ซึ่งตรงกับคำในภาษาอังกฤษว่า punctual ในเรื่องนี้ฝรั่งเขาถือกันมาก ผู้ที่ไม่ตรงต่อเวลานั้น เขาถือว่าเป็นผู้ไม่มีมารยาททีเดียว แต่สำหรับคนไทยนั้นไม่ค่อยจะถือกัน และมักไม่ค่อยเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ ส่วนมากของคนไทยเราเห็นเวลาไม่มีค่า เช่นนัดพบกับใครไว้เวลาใด ก็ไม่ไปพบเขาตามเวลาที่นัดไว้ แต่ไปสายตั้งครึ่งค่อนชั่วโมง หรือบางทีก็ไม่ไปพบเขาด้วยซ้ำไป ซึ่งเป็นการผิดนัด หรือนัดประชุมไว้เวลาเท่านั้นเท่านี้ แต่พอถึงเวลาเข้า ก็ไม่ได้ประชุมตามเวลา เพราะมีคนมาไม่ครบองค์ประชุมเช่นนี้เป็นต้น การทำอะไรไม่ตรงต่อเวลานี้ นับว่าเสียมารยาทอย่างมาก และอาจเป็นผลเสียหายได้ ฉะนั้นพ่อจึงอยากให้ลูกฝึกหัดนิสัยให้เป็นคนทำอะไรตรงต่อเวลาเสมอ เช่นถ้าเราจะต้องไปพบกับใครที่ไหน และได้นัดกับเขาไว้เวลาใด ลูกก็ต้องไปพบเขายังสถานที่นั้น และในเวลานั้นตามที่ได้ตกลงนัดกันไว้ หรือจะไปก่อนเวลานั้นก็ได้ แต่ไม่ควรไปสายกว่าเวลาที่นัดเป็นอันขาด วิธีการที่ดีนั้นก็คือ ลูกจะต้องรู้ว่าระยะทางที่จะไปยังสถานที่นัดพบนั้น ใกล้ไกลอย่างไร ลูกจะไปด้วยยานพาหนะอะไร โดยปกติจะต้องใช้เวลาเดินทางนานเท่าใด แล้วลูกจะต้องให้เวลาเผื่อขาดเผื่อเหลือ หรือเผื่อมีอุปสรรคอะไรที่อาจเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางอีกสัก5 นาที แล้วก็กะเวลาออกจากบ้านให้พอดีกัน อย่าลืมว่าเราไปถึงที่นัดพบเช้าไว้ดีกว่าสายไป ข้อนี้พ่ออยากให้ลูกหัดทำตัวให้ได้ และให้นิสัยตรงต่อเวลานี้ติดอยู่ในสันดานของลูก ให้ได้ชื่อว่าเป็นคนตรงต่อเวลา คือไม่ว่าจะทำอะไร ต้องให้ตรงต่อเวลาทุกอย่าง จะได้เป็นประโยชน์แก่ตัวลูกเอง 31 รู้จักรักษาความลับ ใครเล่าอะไรให้ฟัง ถ้าเขาบอกว่าเป็นความลับก็ตาม หรือที่เราเห็นว่าน่าจะเป็นความลับก็ตาม จงอย่าพูดต่อไปอีก มีคนจำนวนไม่น้อยที่ชอบพูดชอบคุยปกปิดความลับอะไรไว้ไม่ค่อยอยู่ รู้อะไรมาก็อดพูดอดเล่าให้คนอื่นฟังไม่ได้ การพูดการเล่านี้บางทีก็ไม่มีเจตนาอะไร มีปากก็พูดไป เข้าทำนองปากบอน หรือปากไม่อยู่สุข หรือมิฉะนั้นก็เพื่อต้องการแสดงให้คนอื่นเห็นว่า ตนเป็นคนฉลาดรู้มากเห็นมากเท่านั้น แต่นิสัยเช่นนี้ไม่ดีเลย ถือว่าเป็นการเสียมารยาทอย่างมาก จะเป็นที่ตำหนิติฉินแก่คนทั้งหลาย คำว่าความลับนั้นก็มีความหมายอยู่ในตัวของมันแล้วว่าเป็นเรื่องลับ คือไม่พึงเปิดเผย หรือนำไปเที่ยวโฆษณาให้คนอื่นรู้ แม้ว่าเราจะได้กำชับเมื่อเราได้พูดออกไปแล้วว่าเป็นความลับอย่าพูดต่อไปอีกก็ตาม เพราะการที่เราพูดออกไปนั้นก็เท่ากับเราได้เปิดเผยความลับออกไปแล้ว ผู้ที่ได้ฟังคำบอกเล่าของเราเข้า เขาจะนึกดูถูกเราได้ในใจ และเมื่อเราเล่าให้คนนี้ฟังได้ เราก็อาจเล่าให้คนอื่นฟังได้อีกเช่นเดียวกัน ความลับบางอย่างอาจเกี่ยวกับความไม่ดี หรือความเสียหายของคนบางคน ซึ่งเขาไม่ต้องการให้ใครรู้ ถ้าเราเอาไปเที่ยวพูด เที่ยวบอกคนอื่น ก็เท่ากับเป็นการเอาเขาไปประจาน ซึ่งนอกจากจะเป็นการเสียมารยาทแล้ว ผู้ที่ได้รับความเสียหาย เขายังอาจฟ้องเรายังโรงศาล หรืออาจคิดปองร้ายเราที่ไปเปิดเผยความลับของเขาก็ได้ เราก็จะไม่ปลอดภัยและจะมีศัตรูเพิ่มขึ้นอีกด้วย ยิ่งเกี่ยวกับความลับของทางราชการ หรือในหน้าที่ที่เราปฏิบัติอยู่แล้ว เรายิ่งต้องมีหน้าที่สงวนเป็นความลับจริงๆ ถ้าเรานำเอาไปพูดเข้า ก็เท่ากับเป็นคนเปิดเผยความลับในหน้าที่ ซึ่งเป็นความผิด อาจถูกหาว่าเป็นคนขายชาติก็ได้ ผู้ที่ไม่รู้จักรักษาความลับนั้น ย่อมไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนอื่น และจะเป็นที่รังเกียจของสังคมทั่วไปด้วย ฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในข้อนี้ให้มาก เมื่อเรารู้อะไรมา ถ้าเห็นว่าเรื่องนั้นน่าจะเป็นความลับก็ตาม หรือผู้เล่าขอร้องให้เราปกปิดไว้เป็นความลับก็ตาม เราต้องรักษาเรื่องนั้นไว้ให้เป็นความลับจริงๆ ไม่ควรจะนำไปเล่าต่อให้คนอื่นฟัง แม้จะมีใครถามไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือจะเป็นลูกเป็นเมีย ก็ไม่ควรเปิดเผยเป็นอันขาด เราต้องปกปิดไว้ให้เป็นความรู้ของเราคนเดียว ถ้าเราเป็นคนรักษาความลับไว้ได้แล้ว คนอื่นเขาก็จะไว้วางใจในตัวเรา และจะเป็นคนที่เคารพเชื่อถือของคนทั้งหลาย เรื่องนี้นับว่าเป็นมารยาทที่สำคัญอย่างหนึ่ง จึงขอให้ลูกทำตัวให้เป็นคนรู้จักรักษาความลับ อย่าให้ความลับต่างๆที่ลูกรู้มาต้องรั่วไหลออกไปจากปากของลูกเป็นอันขาด เช่นนี้แล้วจึงจะเรียกว่าเป็นคนรู้จักรักษาความลับ วันนี้พ่อขอยุติเพียงเท่านี้ หวังว่าลูกคงอยู่สบายดี ส่วนพ่อแม่และญาติพี่น้องที่นี่อยู่เป็นสุขดีด้วยกันทุกคน พ่อคิดถึงลูกมาก ขอฝากความรักและคิดถึงมายังลูกด้วย รักและคิดถึงมากจากพ่อ